ไม่กินเหรอ มาเร็วๆ มาเร็วๆ กินป่ะ อ่ะ เร็วๆ มา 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 อ่ะ ขันสักหน่อยหนึ่ง เอาขันหน่อยเร็ว แอก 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 เอาเร็วสิ มาสิ จะกินก็มา อย่าลีลาเด้อมื้อนี่ ลีลาแล้วบ่ให้กินเด้ มาแม่ มา มาแม่ หมู่มันบ่มา หมู่บ่มาก็บ่กินซั่นบ่ มาแม่ มันกินข้าวตรงนี้หมดแล้วเนี่ย มาเทข้าวไว้เมื่อเช้านี้ เอิ้นหมู่มาแม่ <laughs> เต้นแวด มาเขี่ย เขี่ยทำไม เอาเร็วๆ มาจะจีบสาวเนาะสู อันเด็กน้อยหมู่นั้นมันบ่มาบ่ เอาไหม กินซะเตะ วันนี้อิ่มละสิ ฮะ แต่เมื่อวานนี้มาออเนี่ย มากินข้าวเนี่ย มันกินข้าวตรงนี้ เมื่อเช้าแล้วเราหว่านข้าวลงไป มันมากินแล้ว มันเลยหยิ่ง มันเลยหยิ่ง มาแม่สู มาแม่สูเอ้ย กิน มันบ่มักกินข้าวสุกเนาะ มันมักกินข้าวสาร มาแม่ คือเมฆหลายแท้มื้อนี้ เบิ่งแด่ฟ้า ขี้ฟ้าแปลกๆ นี่นะ เจ้าเบิ่งขี้ฟ้า มาแล้วนก สวัสดีค่ะ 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 มาเลี้ยงไก่นำกันเด้อจ้า ไก่ผู้ใดบุล่ะ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำกัน เบิ่งแด่ เมฆ เบิ่งเมฆ ข้อยสิให้เบิ่งเมฆหมู่เจ้า เมฆมันแปลกๆ เนาะ เห็นไหม ขี้ฟ้าหลายหลาย เดี๋ยวมันรวมโตกันมันก็สิเป็นฝนบ่หึ อุ้ย กินข้าวลูกหล่ะ อีสามสี่โตน่ะมันบ่กินบ่ หึ มาแม่ สิกินก็มากินเด้อ ยิงกับมือนี่ นี่มันก็ฮู้ หาแม่อีหลาย หาแม่ อีป้าข้างบ้านนี้มันขี้งก ไม่ให้เพื่อนกินด้วย อ่ะ นั่นน่ะ กินทำไม โอ้ย อีอันนี้ ไปไล่เขาอีก อร่อยไหมแก อร่อยเนาะ นก เส้นหน้าเส้นหลัง กิน กินเข้าไป กินสองคนผัวเมียแกนี่ คือมันบ่มา มันไม่มา มันหยิ่งวันนี้ มันหยิ่งไอ้พวกนั้น มันกลัวอีป้านี่แหละ กลัวอีป้าข้างบ้านเนี่ย หวงกิน นิสัยไม่ดี โอ้ย ง่วงนอนแต่เช้าแท้เนาะกู นอนอยู่เบิดคืนก็ยังง่วงอยู่ เอ้า คือสิไปไส แม่นกูง่วงนอนหรือกูขี้คร้านวะเนี่ย นอนอยู่เบิดมื้อเท่าค่ำ <coughs> สงสัยสิขี้คร้านมากกว่าเนาะ ตรงนี้มันยังไม่หมดเลยเธอ เนี่ยเห็นไหม พอมีเยอะก็ไม่อยากกิน ไก่มันตัวเล็กจังวะ เฮ้ย เฮ้ย นกมา เฮ้ย นกมา ไล่นกสิ เอามาใหญ่ละบัดนี้นี่ เอา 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 ไล่นกสิ ไอ้หล่อ เออ นั่นแหละไอตัวลายนี่มันชอบไล่นก <laughs> ตัวลายมันชอบไล่นก เอ้า ทำตัวเก่งนะจะตีกันนั่นน่ะ นั่นน่ะ มันคือแพ้ไว้แท้ เอา ฮ้อนแต่เช้าแท้น้อ ฝนสิตกอยู่บ่มื้อนี้ สูไก่เศรษฐีเด้อสู บางทีเขาเนี่ย ขายได้หลายล้านอยู่บ่สูเอ้ย เศรษฐีที่ดิน <coughs> อะไร ฉันก็แอมเฉยๆ แกไม่ขันบ้างเลยเหรอ นั่นนกมาอีกแล้ว อีลาย ลายนกมา อีลาย นกมันมาอีกแล้ว โอ้โห มันบุกใหญ่แล้ว บุกใหญ่แล้ว บุกใหญ่แล้ว นั่น โอ้ ด่าหน้าค่ะ ด่าหน้าเข้ามา ฉันไม่ได้ไล่แก ฉันไล่นก ก็ไล่นกไปสิ นั่นน่ะ นกมันมาใหญ่เลยนะ ไปหมดแล้ว มันกินอิ่มแล้วก็ไปเฉย ไอ้พวกนี้ นั่น ย่านแต่ผู้สาวหนี เขาบอกไม่ให้เลี้ยงนก เขาบอกไม่ให้เลี้ยงนกจ้ะ ไปแล้ว ขันหน่อยเร็ว เอาสิ ขันสิ เอาไม่ขันอีก เอากระพือปีกมึงต้องขันสิ มันไม่ได้ที่ เอา เอาสิ เอาสิ ขันหน่อย เออ กว่าจะได้ที่นะพ่อคุณเอ้ย <laughs> ไปแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ย ฮ้อนเด้ แดดออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งขี้ฝ้า เจ้าเบิ่งขี้ฝ้า นั่ง ได้มื้อละ 10 นาที เนี่ย หลังเดอะมอลล์งามวงศ์วานเด้นี่ ว่ามันอยู่อื่นอยู่ไกลเด้ หลังเดอะมอลล์งามวงศ์วาน พู้น ไปพู้นละขันใหญ่เลยเฮ้ย มึงเนาะมึง กินเสร็จแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป ข้อยก็สิไปละเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งฟ้าอีกเทื่อหนึ่ง พู้นน่ะ เมฆ แม่คือแบบจั่งซี้ ทำไมคนน้อยๆ ผู้เฒ่าว่า ว่ามันเห็ดมันสิเกิดบ่แบบจั่งซี้ <laughs> ต้องไปเก็บเห็ดแล้ว เก็บเห็ด ที่จริงก็อยากไปเก็บเห็ดเนาะ เห็นเขาถ่ายคลิปมาเก็บเห็ด โอ้ มันเป็นตาออนซอน มาแล้วก็ขี้คร้านล้างคือเก่าแม่มาหั้นแหละ ตอนมันก็ม่วนม่วน ตอนล้างมันก็บ่ม่วนเนี่ย มันปวดหลังปวดแอว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไปเลยไป เขาบอกไม่ให้เลี้ยงนก นกสร้างความรำคาญ เขาบอกงี้ พู้น อิหยังกะดอกกะเดีย มันหากิน หากินอยู่พู้น กินแล้วก็ไป มาขอกินคู่มื้อ โอ้ย มันก็หล่อเลยล่ะเนาะ มันก็หล่ออยู่ แต่ว่ามันเป็นผัวเขา เพิ่นว่า <laughs> เขาว่ามาซั้นดอก จีบสาวเลยนะ จักหน่อยอีน้อยใหญ่ขึ้นมาก็ตกเป็นเมียมันเบิด เป็นพญาเทครัวบ่ <laughs> ข้อยก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> โอ้ย ขันดีแท้น้อ พู้น มันก็หล่ออยู่ แต่ว่ามันเป็นผัวเขา โอ้ย ลงละเด้อ โอ้ย แดดขึ้นหลายละ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง